การศึกษาธรรมก็ต้องเอาใจอยู่กับธรรม การปฏิบัติธรรมก็ต้องเอาใจอยู่กับธรรม ความแก่ความเจ็บความตายล้วนแล้วแต่เป็นธรรมทั้งนั้น ศึกษาธรรมก็ศึกษาความแก่ของเรา ศึกษาโรคแก่เป็นโรคที่ไม่สามารถที่จะเยียวยาได้ จนกระทั่งแตกพังไป โรคแก่มันจึงสลัดทิ้ง เราก็คือโรคเจ็บจะสมมติว่าเจ็บอะไรไข้อะไรโรคอะไรเป็นโรคทั้งนั้นก็คือความไม่เป็นปกติของร่างกายวิปริตไม่เป็นธรรมไม่เป็นปกติไม่สมดุลเราระลึกให้มาอันนี้จะเป็นธรรมกำจัดกิเลสเป็นธรรมที่กำจัดข้าศึกที่มันวุ่นวายอยู่ในจิตในใจของเราความแก่ในเมื่อเราเอาความแก่มาเป็นอารมณ์ความเจ็บในเมื่อเราเอาความเจ็บมาเป็นอารมณ์ความตายในเมื่อเราเอาความตายมาเป็นอารมณ์ล้วนแล้วแต่เป็นยารักษาโรคคือความสับสนความว้าวุ่นด้วยผลพวงของการที่ส่งใจไปทำให้เกิดความกระสับกระส่ายว้าวุ่นในสิ่งที่ชอบใจไม่ชอบใจเราไม่ต้องการให้ใจของเราสับสนว้าวุ่นกระสับกระส่ายให้เอาใจของเราอยู่กับอารมณ์คือธรรม